ตัวจริงกัน รอแผ่นโอ้ยดีใจหลายพี่น้อง เอาอีเด้เห็นมือคือกันอยู่ประชุมกันมาให้ลงหลุมหลายคนหนึ่งว่าตัวจริงเม็ด กลัว มากอดข่อยเนาะ
เขาจะออกมาตามมารยาทล่ะ ผู้ใดว่าโอ๊ยก็กี่ไร่เนี่ยผู้ใดสิบ้าเนาะ
โอ้ยกับแมนอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนล นะครับพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะพี่น้องมากินข้าวมากินข้าวก่อนไปทำงาน ล้วนเนื้อพี่น้อง แจ่ว กะลาบสุก ลาบสุกนะคะ มาพี่น้องสมพักเสียนสมพักเสียน ถ้าพี่น้องมากินข้าว ผู้ใดไปซื้อเนื้อ ซื้อมาเมื่อใดยาย
มันสิเลี้ยงเมื่อเจ้าไปถ่ายทางไปทางคุณที่ละ ไอ้ปตทไอ้ปตทพูดอันข้างบ้านให้เรา
อร่อยมากค่ะ เก็บบ่ได้กินพี่น้อง กำลังสิไปแล้วเด้อแม่หาพระเขามา
พอแล้วต้องดู โอ้ยยืนอัดดังเก็บท้องเจ็บ เสียบดังเสียบดังเนี่ย มาจะใส่ มันคงมืออาชีพเลย นอน แล้วตัวทั่วไปจะหูมือ
ค่ะ
หมาแดงยืนคืนเดียวมานกกด เอาบอกว่าเอาไว้ยังนี่ ต้นเสียงมาจนเน่าเหรอ อยู่สิ
เสียงแล้วมันบ่ได้เอาลงมากิน
เอาลบสายตาคนเนาะ
เอาลงมาเอามา อยู่
นี่ของครีมกินดีเด้
ก็มีแต่ผู้ไข่มาได้กิน มันบ่ทันได้เน่าดอก มันขี้มัน
ก็ดีนะ
ขี้เอาบ่กิน
จำกินดีเด้
นัวบ่ล่ะยุ้ย
นัวนัว
ผู้ใดเอาเหนือมาใหม่ใหญ่
บอกว่าซื้อมา
ปาด เอาไอครีมครับสวัสดีครับ แนมไปซะเหลี่ยมแมบอยู่ มาพี่น้องมากินพร้อมกันทุกคนนะครับ ปั่นจักหน่อยกัน พอได้กินกาแฟกินเอ็มร้อย ถ้ามากินซะเลยกระท้องเสีย มากินไรดอกสามคำ
แซ่บพี่น้อง
มันบ่เมื่อยบ่ พี่น้องทางสกลนครพี่น้องเด้อนะครับพบพ้อกันเมื่อแลงนี้ นะครับ เห็นมีโทรมา ไม่หลายจมูกครับ มามีงานจมูก เขาเดี๋ยวมันฟังมันไปมา
แม่น
กำลังเป็น อัน สว่างมันบ่เขาเลยไปกับสว่างแดดดินมันบ่ก็แยกกันเลยบ่
แม่น
แยกกัน ห่วยจะกำหรือวะ แซ่บพี่น้อง มันนี่ครับที่หาแล้วมันนี่
อิหยังคือนับคำอยู่
เอามากิน3คำเลยพี่น้องถ่วง แต่ ที่พี่น้องถ่วงอีเด้ ผมว่าตัวจริงกัน รอแผ่นโอ้ยดีใจหลายพี่น้อง เอาอีเด้เห็นมือคือกันอยู่ประชุมกันมาให้ลงหลุมหลายคนหนึ่งว่าตัวจริงแบบ รอ มากอดข่อยเนาะ
เขาจะบอกว่าตามมารยาทล่ะ ผู้ใดว่าโอ๊ยคือกี่ไร่เนี่ยผู้ใดสิบ้าเนาะ
โอ้ยก็แม่นอยู่แต่ว่า โอ้ยแบบเห็นแบบอื้ยอื้ยสิได้แบบ บ่เกินคาดแบบคือว่าการถ่ายอย่างนี้ผมจะบ่ใส่แบบไม่ใส่ฟิลเตอร์ไม่ใส่แบบหน้าสดๆเลยพี่น้องถ่ายสดๆเลยคือว่าบ่ได้เติมแต่งอีหยังนะครับมันก็เลยออกมาแบบตัวจริงกับตัวในรูปอะ มันต่างกัน ทุกคนเห็นเพิ่นสิปรับแสงแล้วเพิ่มแสงแล้วเฮ็ดใส่ฟิลเตอร์หยังไม่ได้โพสเฟซไปหยังพี่น้องมันก็สิว้าวแบบ ขาวแบบเนียนเนาะ พอตัวจริงมันก็สิ คือบ่คือในกล้องน่ะนะ พอต่อไปถ่ายปุ๊บนี่ตัวจริงแบบ จังซี่แล้วกับในกล้องมันแบบจังซี่เลยนะพี่น้องก็ใช่คือเก่านะพี่น้อง <laughs> ไรเหมือนเดิมนะ บ่ได้ปรับเติมแต่งอิหยัง นั่นล่ะมันก็เลยแบบถ่วงจังซี่นะ จังซี่ก็ว่าสวย เรื่องจริงอย่ายิ้มอย่ายิ้มเรื่องจริง
เพิ่นบอกไปตามมารยาทนั่นล่ะ
เอ้า ทุกคนก็ขอหายเหมือนกันด้วย
เข้าขาไทยข่อยคือกัน
ไม่ เพราะว่าหายทุกคนเหมือนกันทำไมไม่พูดแบบนี้พี่หนุ่มก็อยู่ข้างเราเหมือนกัน กับใครหลายคนอยู่ บ่ต่อดอกเขาจะบอกให้ เยี่ยม เอ้าหายที่เหมือนกันเลย
ของมาใส่น้ำหมู
โอ้ย อันนี้สุเมนเบ้อนี่ มีหมอนปากออกไปเด้อ
แม่งก็สร้างตัว
สมพัก สมพักเปลี่ยน ไม่รู้ไม่รู้ เขาทำแล้ว แซ่บไปน้องแซ่บ ฝีมือแม่ต้อม ช่วงเมื่อกี้เบิดกินอันฝีมือแม่ต้อมเลยเป็นไข่ไปน้อง ทำไม่ได้ เจียวเพียพี่น้องขมๆนะครับ ผมอำล่ำนะครับตายเบาเรื่อง ขุนๆเนาะ
ตะกี้เพิ่นมาใหม่ๆเพิ่นกินข้าว
กับรวนเนื้อ
เพิ่นมากินข้าวบ่แซ่บเด้อพี่น้อง เพิ่นอาย อายแม่เฒ่าพ่อเฒ่า ซุมื้อนี้บ่ได้กินกับข้าวฝีมือแม่เฒ่ากินบ่ส่วงเพิ่นว่า
เมื่อบ้านกินข้าวไปแบบคู่มันจะไปยังไงเนาะ มันติดจังไหนก็บ่เลย ซุ่มอาซุ่มอาซุ่มหยังเอิ้น
คือว่าอันสุดท้าย
บ่
<laughs>
ซุ่มอาซุ่มหยังกันเอิ้นกินจังซี่ เขาบ่กินพี่น้องว่าคือกัน เขาอดสายว่า อย่ามากินเฮือนดอก มากินบ้านนี่เลยช่วยไปในโสตัวก็บ่ได้กินต่ออีกก็ยอมนะบ่ได้กินพี่น้อง กินแรงเทื่อเดียว แกงเห็ดเทื่อเดียวเลยแซ่บคือเก่า
บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องตีมือไว้เพิ่นกินหลายเพิ่นสิหิวนอนนี่ด้วยการเบาเป็นหมู่
จ้า ว่าเป็นหมู่ ว่าหอนหมกอยู่
บ่หลับเด้อ อย่าเว้า
มันง่วงห้อง
มื้อนั้นหมู่นั่งมาจนฮอดปะท้าย
แม่นอยู่ตอนอะไรบ่เถียงตอนที่บ้านเลิกกันบ่เถียงตอนที่ไปตัวรับตอนมาตอนที่นอนดึก กลางวันนอนกลางคืนนั่น หากินพี่น้องอีเกียเลยข้างข้าวไว้เลย หากัน
เป็นหมู่จนฮอดปะท้ายมื้อ
ไม่ได้เอาไปด้ามมือ ไม่ลืมเอาเครื่องเสียงไปด้ามข่อยเอาไปประจำดิ ลำโพงข่อย ฟังเป็นหมู่ มื้อนี้จะไป บอกยี่ที่มาหับแล้วก็จะหับอยู่พี่ละ ยังว่าเด็กยังไม่เสีย
โอเคพี่น้องอิ่มแล้ว เดี๋ยวจะขอตัวไปงานก่อนนะคะไปแล้วนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย